พี่โอใช้โปรแกรมอะไร stream นะพี่
XSplit
XSplit อะ ของแท้พี่ของแท้ปะ
โอ้ยแท้ 8,000 ไม่ไหวไม่มีตังค์จ่าย
เขาไม่จ่ายเฮ้ยผมเคยใช้ Steam นะแม่งโคตรลื่นเลยไม่ต้องตั้งอะไร
เฮ้ยทำไมไม่ออกวะ
อะไรพี่ลิงก์ stream
ทำไมภาพไม่ออกอ่ะ เออ ออกมาแล้ว มีใครมาอยู่วะเนี่ย
พร้อมยัง
โซล่าสกายนี่เขาเป็นใครวะ
เต็มร ไม่รู้อะพี่
หน้าม้ายังไม่ได้ไป
ขอมาแล้วก็ให้
เป็นมาแล้ว พี่เบนเพิ่มเสียงไมค์อะพี่เสียงโคตรเบา
เขาเร่งเสียงไมค์ตรงไหนวะ
เขาเป็นใครโซล่าสกายมาดูเด้
คล้ายๆโซลาร์เซลล์อะพี่ที่มันเป็นแผงอะ
มาจากไหนเนี่ย
นี่ไง mhp3rd เฉดไรเดอร์มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเนี่ยขอออกไปล่าก่อน
โอ้เก่งเหมือนกันนะเนี่ยทำมาเล่นไปเป็นนักล่าสายลุงด้วย200กว่าชั่วโมงเอง
ผมนักล่าสายเหลือง
นี่มึงอย่าเกรียนมากเอาเกรียนพอดีพอดี
โอเคครบเลย
ใครก็ไม่รู้ จะไปไหนแล้วเนี่ย
อีกก็หนึ่งเขาร่วมเดินทางแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ไปไหนก็ไม่รู้ เขาจะรู้ไหมว่าเขาสตรีมอยู่
แบบเป็นผู้ร่วมชะตากรรม
อ่า เออทำแต่
ไปไหนเนี่ยอ่ะระหว่างรอนะฮะรอทีมงาน
VPN ที่
ซึ่งไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ ก่อนนี้ตอนนี้อยู่ในห้องก็
แบบ
ไปก่อนแล้วกันชวนไปไหนวะเนี่ย ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยว
Heaven and Earth มาจัดให้เงินทอง ของดีศรีพระนครจัดให้ จิ๊ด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 
ให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยวพี่โอ
อะไรวะ
ฮามาชิแม่งก็ fail มา VPN แม่งก็ fail
เออเยี่ยม
เน็ตพี่ว่าพี่เบนเน็ตพี่บอกเน็ตไม่ดีมาหลายวัน
เราเล่นสายค้อนกูดาบใหญ่แล้วจะตีกันยังไงวะเนี่ย กูเดี๋ยวงัดกันเองแน่เลยดูทรงแล้ว ใครก็ไม่รู้ เอาลืมแช่น้ำเยี่ยมมากครับ
ไปแก้ฮามาชิแม่งออกอะไรก็ไม่รู้ทีนี้
เบนไม่ได้ทำตามที่เน็ตพี่เขาให้ไป
วันนี้จอยกูดีแล้วมึงไม่ได้กินกูหรอก กูจะบอกให้ว่า มึงไม่ได้กินกูหรอกวันนี้
จอยใหม่
มองอะไรเมียมึงไม่มาหรอก อุ้ย
เออเวอร์โค้ดอะไรวะ ไม่รู้
เอ้ยผิดตำแหน่ง แม่งบินไปหาเมียมันแน่เลยกูดูทรงแล้วเนี่ย
ต่อ ทำไมต่อ VPN ไม่ได้วะพี่ โอ้
แล้วทำไม VPN เล่นไม่ได้อ่ะเบน
ไม่รู้ว่าไป แก้นู่นแก้นี่อะไรก็ไม่รู้
มาเก็บลาเทียนก่อนก็ได้ นิ่ม
สงสัยต้อง reset Windows ใหม่อีกรอบแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวที่ Windows หรอกผมว่า
ตรงนี้ดิ
ไม่รู้ไปตั้งค่าอะไรเยอะแยะหมดแล้ว VPN ก็เข้าไม่ได้แล้ว
<laughs> ลงวินโดว์ใหม่เลยร่วง
ใช่ reset
เอ้า
มึงช่วยสู้ให้กูให้มันเป็นจริงเป็นจังได้ไหมเนี่ย ไปอีกแล้วบินอีกแล้ว
อ๋อเย็ดแม่ ช่วยอย่าค้างหน่อยสัตว์ มาเด้ ฮอไหน
อยู่ฮอหนึ่งนะ VPN
บัก หามฮอไหน
ฮอหนึ่ง รอก่อนนี่กำลัง เล่นระหว่างรอพวกมึงเนี่ย
อะไรวะ
ก็มึงช้ากันเนี่ย
โอ้
กูไปเดินสายแล้วเนี่ยใครมาก็ไม่รู้คนหนึ่งอะไรโซล่าสกายอะไรเนี่ย เอ้า ว้าย ไอห่าดาบแม่ง ทุบไม่เข้า
ไม่ได้เล่นนานนี้ ตีอะไรวะเทียน
เขียวแดง
โอ้โห
ก็เขารับ quest แต่กูไม่ได้รับ
ไปเลย เชี่ยอะไรเนี่ยอัปเดตไวบ็อกอีก เฮ้ยกูว่าโดนไวรัสแล้วเปล่าวะเนี่ย
ใช่
โอ้โหเย็ดแม่วันเดียว เบื่ออะไรอย่างงี้
เอา ขุนค้อน ขุนค้อนเล่นกูแล้ว
สังบอม
เฮียฟันหัวว่าว ดิ้นยังวะมึงเนี่ยฮะ ดิ้นยังวะ
โอเคของครบ พี่ไป test งั้นผมไป test มั่ง แล้ว DLC ว่าไงได้เรื่องป่ะ
ไม่ได้เอ้าสวัสดีครับ one moment one moment กูงานเข้าแล้ว ลูกค้าเข้าร้านว่ะ เดี๋ยว stream ไว้แค่นี้เดี๋ยวค่อยมา stream แล้วกันลูกค้าเข้าร้านงานงอก
<laughs>